ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
ฝากดะเด้อครับผมพี่น้องครับเพื่อมีรถใหม่ๆดีๆ ราคาถูกๆไปต่อได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะเกษมมอเตอร์อยู่อำเภอชุมพวงโคราชเด้อครับผม ครับ ถ้าความก็ถ้า อยากรู้รายละเอียดหรือไม่เข้าใจก็กดเพิ่มเติมข้างล่างเด้อจ้ะ วันนี้ก็มานำเสนอ อพอดีมีรถเข่าสองคันครับผม จ้ะแต่ว่าก็มันเข้ามาคันหนึ่งอ่ะนานแล้วแต่คันหนึ่งมาวันนี้ครับผม ก็เลยจะมานำเสนอสักหน่อยก่อนเด้อครับผม ที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามไว้นะจ๊ะ เผื่อมีรถใหม่ๆหรือว่ารถ ถูกอกถูกใจเข้ามาก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆครับผม จ้ะวันนี้ก็ มานำเสนอเทน่านิวจ้าเทน่านิวอันนี้ของ น้องแมนอาหารทะเลเด้อครับผม เขาก็แต่งเขาก็อยากได้แหละเนาะแต่งไปจอดแล้วก็ ก็เลยเอามาฝากขายครับผม ตามสไตล์เขาแหละครับแต่งหลายๆแล้วก็ขายขาดทุนครับผม เขาน้องเขาก็พอได้อยู่พอมีกำลังแต่งอยู่นะจ๊ะ อะไรไม่ดีก็ทำทำจนทำจนเกินกำลังนั่นแหละครับ ดีเกินไปครับ ดีเกินไปทุนมันก็สูงครับ ฝากนี่เด้อครับผมนี่วันนี้ก็รถ เทน่าเอกสารครบเด้อจ้ะ เล่มสำเนาบัตรจ้ะ มีสำเนาบัตรมาให้ด้วยคันนี้เท่าความไปแล้วก็แต่งหมดเยอะเยอะจ้ะ ซื้อมานั่นสามพันห้า แต่ว่าก็ ทำหมดรวมซื้อรวมให้ผมแต่งด้วย แล้วน้องเขาซื้ออะไรด้วยเห็นว่าประมาณสองหมื่นหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเวอร์ทำเวอร์วังอลังการหรือเสียของเด้อครับ แต่งคือแต่งวิ่งเต็มกำลังจ้ะแต่งขับดีๆนี่แหละจ้ะ เอ่อเล่าเครื่องก่อนเนาะเครื่องนี่เป็นลูก ใส่ร้อยห้าสิบจ้ะมันไปตามใส่มันนั่นแหละ ก็เปิดเสือ เปิดนิดนึง ที่เคยลงให้ดูนั่นแหละจ้ะเปิดปาดฝาเปิดพอตอย่างละสองมิล อ่าไม่ไม่ไม่เยอะไม่ไม่รอรอบครับบิดลอยบิดลอยเลยครับไม่มีหน่วงไม่มีหนืดไม่มี ครับ ขี่ดีครับขี่ดีครับขับขี่ดีเลย ใส่ตัวนี้ใส่คาบูแดดอืมแล้วก็ใส่กล่อง กล่องแดดจ้ะ แล้วก็เบิกอะไรเครื่องนี่ก็ฝั่งคาร์ดเอ่ยนู่นฝั่งคาร์ดฝั่งผ่าคาร์ดอะไรนั่นก็คือไม่ได้เปลี่ยนแต่อัดแต่ก้านครับเพราะว่าก้านมันยังแน่นอยู่อ่า ผ่อนบนอะไรทำหมดแล้วฝั่งคาร์ดฝั่ง พวกเกียร์ขาเกียร์แกนเกียร์อะไรนี่ทำใหม่หมดครับผม สีก็เป็นสี กระป๋องนี่แหละจ้ะเคลือบเงากระป๋องนี่แหละแต่ว่ามันก็ดูดีอยู่จ้ะ น้องก็ไปขับหน่อยหนึ่งพอท่อร้อนๆลอกๆหน่อยแหละ ก็ประมาณนี้ คาบูเดต ใส่คาบูเดตแล้วก็ใส่กองแห่ง สองทีผสมถังครับผม สายคันเร่งดึงเส้นเดียว แค่นั้นแหละครับแล้วก็ไล่ไล่ระบบไฟกับเป็นไฟแดกนั่นแหละที่เขาไล่ไล่กันอันนี้ปิดเปิดไฟหนา อันนี้ทำสวิตช์ดับ ก็เปลี่ยนหมดเนาะไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนนะครับ อะไรรถเลื่อนไม่ก็ไม่มีมาก็ไปหาเก็บ พอได้ใส่ๆแต่ว่าไม่ได้เดินระบบไฟไว้เด้อครับผม ชุดสีอะไรก็เบิกใหม่ถ้าถ้าชอบถ้าว่าอยากได้ไปปั้นไม่ต้องปั้นเลยครับอันนี้จบเลยครับ ถูกใจถูกราคาไม่แค่นั้นเองครับผม ทำหมดสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นหนึ่งถามน้องมันอยู่เอาพี่ผมเอาแค่หมื่นเจ็ดพอ เพื่อได้ไปต่ออีกเอา ถือว่าน้องเขาได้ขึ้นได้ครอบครอง นี่ปั๊มร้อยสิบไอ คาลิเปอร์แปลงยึด ยึดโนวามาเป็นมาเป็นเวฟร้อยสิบไออย่างเงี้ยจ้ะ ตัวนี้มันจะเป็นคาลิเปอร์ปั๊มอะไรมูนี่ก็ของใหม่หมดจ้ะ น็อต น็อตยึดกับตัวละร้อยแล้วครับ สายทักสายอะไรอย่างเงี้ยซีลโช้คซีลอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดคันครับตรงไหนไม่ดีทำจนหมดทุกอย่างจ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ท่อไอเสีย ท่อเบิกจ้ะ ตัวนี้เป็นดิสมาเด้อครับผมเอาออก เอาออกแล้วก็วางเป็นดำ อยู่ดีเด้อจ้ะ แก้มือเคยที่ว่าให้ฟังนะครับแก้มือจากคันก่อนๆ อันนี้เบรกอยู่ดีจ้ะจึ๊บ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 ดี อันนี้ก็เบิกใหม่หมดเนาะเฟรมนี่ก็ของมามันก็ มาก็มันกับผู้ ดุมหลังมูนี่ดุมหลังเบิกหาฟ้าคงฟ้าครอบอะไรโซสเตอร์เบิกหมดจ้ะ ประมาณนี้แหละครับผมเผื่อพี่เผื่อน้องชอบเด้อ ครับ น้องเขาบอกหมื่นเจ็ดผมไม่ได้บอกผ่านอะไรเด้อครับผมผมมา นำเสนอให้เฉยๆ เผื่อถูกใจใครเบิงชอบใจใครบ้าง เสียงว่าเหลือๆครับสามสิบสี่บิตแล้วมันสุดครับน่าจะได้ไล่สเตอร์หน้าใหม่สักหน่อยนี่น่าจะสิบสี่ฟัน ลอยดีครับปาดปาดปาด ไม่ได้ว่าแรงเวอร์วังเด้อจ้ะแต่งไม่เสียของจ้ะ วิ่งเต็มกำลัง บิดติดมือจะรอบมาไวจ้ะเครื่องก็เงียบนิ่มพุ่งดีอัตราเร่งดีจ้ะ เสียงใสๆ ท่อเป็นท่อเทียมเด้อจ้ะ ติดง่าย ก็ขบูเด็ดแหละจ้ะแต่ว่าก็ปรับตั้งจูน จูนสูตรสไตล์ช่างนี่แหละจ้ะตอนน้ำมันนู่นนี่นั่นใส่กองให้มันกันฝุ่นได้วิ่งเต็มกำลัง ไม่ต้องเปิดกองวิ่งถ้าเปิดกองวิ่งพังหมดครับผมรถ ประมาณนี้ประมาณนี้ จ้ะเผื่อถูกใจใครเบิ้งชอบใจใครบ้าง ประมาณนี้เด้อครับผม น้องน้องเข้าไปเที่ยวอุบล ก็เลยเอ้าพี่เอาไปฝากลงขายเด้งเผื่อใครชอบ อืมครับถ้าคิดจะปั้นถ้าถูกใจ ถ้าพอได้ก็ ทักถามได้เด้อครับผม ว่ากันไปครับผมตามเนื้อผ้าตามสภาพรถ โซ่สเตอร์มันนี่จ้ะขาตรงขาตั้งอะไรก็แต่ว่าก็เป็นอะไรทั่วไปนี่แหละจ้ะ คันนี้ที่ทุนมันสูงสักหน่อยก็คือไม่ได้สั่งเองซะทุกอย่างครับผม สั่งเอาสะดวกวิ่งซื้ออะไร วิ่งซื้ออะไรในตลาด ซะเยอะมันก็เลย จ้ะราคามันตึงไปนิดนึง โลขอบซี่นี่จ้ะขึ้นเปลี่ยนใหม่หมดนะจ้ะ อ่ะเผื่อชอบเด้อนี่ขาตั้งคู่อะไรก็มีอยู่ ตั้งได้ตั้งได้ อ่ะ จ้ะเผื่อพี่น้องสนใจก็แจ้งมาทักมาได้เด้อครับผม เล่มสำเนาบัตรมีจัดส่งได้จ้ะ ถ้าคิดจะปั้น ก็ จะมีหมื่นกลางหมื่นปลายแต่ว่าบางทีมันก็แล้วแต่จังหวะรถจะได้สภาพที่ชอบไหมเขาว่ากันไปครับ อันนี้น้องมันทำถึงนะครับ ถึงสื่อของสื่ออะไรอะไรไม่ดีเบิกอย่างเดียว เปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเปลี่ยน จ้ะไม่ไม่ใช่ว่าผมทำขายได้ครับน้องมันทำขี่ มันอยากได้ก็เลยทำไปพอทำเสร็จก็เออเอาพี่ขายซะทำเสร็จก็ขายขาดทุนก็ขายครับผม โอเค แล้วก็ มีมาต่อคันที่สองเด้อครับผม ได้ได้ได้เอานี่ก่อนก็ได้อ๋อสกูปปี้สกูปปี้ คันนี้ก็ เคยลงไปหลายรอบเลยเด้อครับผมก็เลยแถมๆหน่อย รถในสต็อกเหลือหน่อยแล้วจ้ะ ไม่ได้หาเติมสักทีครับผม เก็บแต่งานหน้าบ้านทำแต่งานให้พี่ให้น้อง FC คันนี้เจ็ดพันห้าเด้อครับผมรถจอดเลมมี่ กดลงแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็ค เอาแค่ แบตมาขีบสตาร์ทแล้วมันมันไม่ไม่ไม่ไปครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ก็เลยยังไม่ได้เช็คอะไรจ้ะ ประมาณนี้ครับผม ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรบ้างครับผม แต่ว่าก็ราคามันไม่สูงแต่มันมาหกพันห้า ก็ขอกันครับผม ขอขอเจ็ดพันห้านี่นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าสะดวกนะเดี๋ยวปั๊มให้ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ของานเคลียร์งาน FC ก่อน คัน คลิกที่ว่าสวยๆเนียนๆพี่น้อง FC ภาคใต้ปิดให้ละเด้อครับผมที่ว่าซื้อคลิกไป จ้ะ เห็นพี่น้องชัยภูมิ ทักมาแต่ลายแรกผมก็เก็บไว้ให้นะครับหลายวันแล้วเห็นเงียบผมก็ขออนุญาตเด้อครับผมผมแจ้งไปอยู่ในแชทแต่ก็ยังไม่อ่าน ถ้าเผื่อเปิดอ่านก็ขอโทษด้วยครับผม ครับรถมันผมก็ต้องการหมุนเวียนครับผมผมไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงหรือโกงใครเด้อครับผม อยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผม ให้เชื่อใจให้ไว้ใจครับผมไม่ต้องกลัวโกงจ้ะ ไม่มีเจตนาหลอกลวงไม่มีเจตนาโกงใครอยู่แล้วครับผม ขายขายความจริงไม่ขายฝันครับผมเราไม่คิดจะโกงไม่มีไม่คิดจะหลอกครับมีแต่คิดจะมาบอกครับผมตรงไหนไม่ดีแบบไหนยังไงเท่าที่รู้มา คันนี้ก็ฉีดน้ำสักนิดนึงจ้ะ พอพอให้มันหล่อๆสักนิดนึงยังไม่ได้ล้างอะไร ครับปิดให้แล้วเด้อครับเดี๋ยวผมดูให้ครับผม เดี๋ยวปั๊มให้ เดี๋ยวขอเคลียร์ในบ้านก่อนนั่นแหละขอทำคันเก่าแกก่อน อ่ะแล้วก็มาเพิ่มอีกคันหนึ่งครับผมวันนี้ คันนี้มัน มันหกสี่ก็ขาดเกินเลยเด้อจ้ะ ขาดเกินแล้ว คันนี้ก็เดิมๆนะครับผม เดิมๆเดิมๆเลยแต่ว่ามีรอยแปะสติกเกอร์สไปเดอร์แมนข้างหน้าสวยอยู่ น่าจะคันนี้มีรอยล่มมานิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดจ้ะ รอยล่ม ก็มีบ้างนะฟืนไฟก็ยังสวยยังใสรถติดขับขี่ได้เลยเด้อครับผม ขับขี่ได้เลย ชุดสีก็เต็มดีครบดีจะมีเบาะขาดเบรกหน้าใช่ไม่ได้ ล้อไม่สวย เบรกหน้าปั๊มใช่ไม่ได้ ครับผมขับขี่ได้เลย สีสันก็มีซีดมีหมองตามอายุการใช้งานจะสติกเกอร์ซีดๆหน่อย จ้ะ ตรงอื่นก็สตาร์ทเท้าได้ไหมเนาะนี่ผมยังไม่ได้ลองเลย อุ้ย เอาได้ได้ได้สตาร์ทเท้าได้ ติดแล้วเลยครับนี่ ขับขี่ได้เลยครับผม หลงเปิดสวิตช์กุญแจไว้อยู่เมื่อกี้นี่ ข้างในก็สวยอยู่จ้ะ เดิมจะเดิมเดิมรถรถสวยคือรถเดิมเด้อครับผม เสียงอะไรเสียงกรอบทะเบียนเสียง พลาสติกมันหลวม เครื่องเงียบจ้ะเครื่องเงียบ คันนี้ถ้าให้ดีต้องต่อสวิตช์สตาร์ท แบบที่ว่าไม่ผ่านกล่องครับผมเดี๋ยวถ้าสะดวกถ้าจะให้ทำก็ทำให้ได้เด้อครับผม แต่ว่าก็ หรือให้แนะนำก็ได้ครับผมจะรอนานหน่อย ไฟต่ำไม่ติด ไฟสูงติดหลอดเดียว ระบบไฟก็ ไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเลี้ยวติดข้างขวา ซ้ายติดขวาติดซ้ายติด เตะดังเตะดัง ไฟท้ายติด โอ้ยมันดังป้ายทะเบียน อ่ะโอเค จ้ะนิ่มๆอยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ ไม่ควันเด้อครับ แต่ว่า น่าจะกินเบนซินนิดนึง ถ้าเอาไปใช้งานถ้าให้ดีก็ต้อง ปรับปรับน้ำมันใหม่สักหน่อยนึงเป่าใส่กอง ปรับน้ำมันถ้าสูตรผมก็ตอนน้ำมันสองเซนครับผมเซนเล็กๆหลีเข้าไปในนมหนูมันจะประหยัดน้ำมันขึ้นแน่นอนครับผม การันตีเลยครับ หัวเทียนจะแดงจะจะประหยัดน้ำมันน้องๆรถใหม่หัวฉีดทุกวันนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าใช้ตามสภาพเลยส่วนมาก มันใช้งานมานานครับบิวอะไรมันก็จะซึกหลอจ้ะ เข็มที่น้ำมันที่ว่ามันเคยใหญ่ๆเต็มๆมันก็จะเหลือแหว่งน้ำมันมันจะลงได้มากขึ้น เป็นเหตุผลที่ว่ารถเก่าทำไมเปลืองน้ำมันน่ะจ้ะ ไม่ว่ารถสองทีไม่ว่าสี่จังหวะไม่ว่ารุ่นไหนครับทำไมเก่ามาแล้วทำไมมันต้องกินน้ำมันนะ ถ้าเป็นขบูนะครับมันจะมีลูกเร่ง มีลูกชัก อาจจะไม่เห็นภาพเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังล่ะครับผม ใช้งานนานๆชักขึ้นชักลงที่บิดมันอ่ะไอ้ลูกชักขึ้นไอ้ลูกชักลงปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็น ทำให้กินน้ำมันจ้ะ โอเค กลับมาเล่าให้ฟังไปเด้อเล็กๆน้อยๆ จากประสบการณ์ซ่อมกับขายมานี่แหละครับผมไม่ไม่ไม่มีเจตนาที่ไม่เหมาะสมตามที่เคยแจ้งไปนี่แหละครับอันไหนรู้ อันไหนเป็นความรู้อันไหนดีกับพี่กับน้องก็จะมาเล่าให้ฟังไปนี่แหละจ้ะ จ้ะคันนี้ คันนี้ขอห้าพันด้วยครับผมมันมาสามพันห้าครับ จ้ะขอกันจ้ะถ้าชอบก็ว่ากันไปจ้ะขี่ได้เลยครับขี่ได้เลยไปซ่อมนิดหน่อย ปรับปรับขบูนิดนึง จุนนั่งหน่อยเอาใส่กล่องจักนิดนึง ทำเบรก ทำเบรกนะห่อเบาะ เปลี่ยนหลอดไฟ จ้ะ ก็อย่างอื่นก็พอได้เก็บสีเก็บสันเนาะก็ได้ครับดำดงดำด้านสาดก็สวยงามละจะเบาๆละ ถ้าล้อมันขึ้นสนิมมากๆบางทีคัดไม่สวยเราไม่ต้องเปลี่ยนก็พ่นดำด้านเลยจ้ะ จบงบประหยัดจ้ะนี่มูนี่ถอดมาเก็บดำด้านสวยๆ จ้ะ เท่ากับสตาร์ทได้อยู่เด้อจ้ะเนี่ยคือกันมื้อนี่มันถ้ามันล้างแล้วมันไม่สะอาดมันไม่วาวไม่ปิ้ง เก็บงานเนาะจ้ะให้มันน่าใช้เนาะรถเก่า แต่ก่อนกับ ผ่อนกับแปดเก้าหมื่นอยู่เด้อครับเจ็ดแปดหมื่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืมสดก็เกือบหกหมื่นแล้วว่ารถมื้อนี้ อืมตอนนี้ก็เหลือแค่นั้นครับผม คันนี้ปิดให้ไปแล้วเด้อครับนี่อ่าอันนี้อันนี้ปิดคลิปประมาณนี้สำหรับตัวนี้ครับผมถ้าชอบก็ทักมาครับผม ชอบทักมาตัวนี้ก็ ปิดให้ไปที่ตามตามยอดที่แจ้งนั่นเด้อจ้ะ สามพันห้าร้อย ครับผม จ้ะ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการจ้า รถ FC ในบ้านก็ยังอยู่หลายคันอยู่เด้อครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวให้ครับผมรถหลวงพ่อก็ยังไม่ได้ทำรถ FC FC อยู่อ่าญี่ปุ่นครับอยู่ฝั่งนู้นก็อยู่ไอ เกาหลีก็ก็หลายจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ครับผมทยอยทยอยทำนี่แหละครับ อาศัยว่าได้ทำกลางคืนครับผม อันนี้พ่วงข้างก็มาให้ติดตั้งให้ ครับก็พยายามไม่ค่อยเปิดแต่ว่าก็ไม่ไหวจะต้องทำให้ลูกค้าคือเก่าครับ พ่วงลูกปืนล้อแตกเขาก็ให้มาดูให้เนี่ย ร้านไม่เปิดใช่ไหมก็มาจอดทิ้งไว้เลย ก็โทรหาเอาจ้ะ นี่มันหักมันพังก็เองก็ทำให้ไปจ้ะอันนี้ขามันหักก็เชื่อมให้ อันนี้ไม่ได้ติดตั้งกับร้านเด้อครับผม แต่ว่าก็พยายาม แนะนำลูกค้าไปแก้ไขให้ไปครับผม เบี้ยวเบี้ยวบิดบิดก็บอกเขาดีดคางเด้อไอ้นู่นไอ้นี่แก้ไขเอา จ้ะ อันนี้ร้อยสิบไอทรงเชงทรงเชงเกือบเสร็จแล้วล่ะจ้ะ คันที่ว่าขาย หมื่นเอ็ดจ้ะ ตอนนี้ก็ ไม่แม่นเกือบสองหมื่นแล้วมั้งครับ <laughs> รวมรวมรวมทุนรวมซื้ออะไรนะประมาณซื้อของเกือบหมื่นแล้วถึงมาเหลืออยู่ไม่ไม่เท่าไรครับ สตาร์ทนิวนะจ๊ะ สตาร์ทนิวสตาร์ทนิว ไฟหน้าสว่างดี ฟึบ ฟึบ ทำให้วัยรุ่นไปแล้วจ้ะ คันที่บอกว่ามันไม่ค่อยโอเคละจ้ะก็มาเปลี่ยนแคมเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ที่ว่าให้ฟังกันเลยจ้ะ เหลือเหลือเก็บงานอีกพอสมควรเด้อจ้ะ น้องแมนอาหารทะเลเขาก็จัดของเขาไปเรื่อยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ รับรับลูกค้าไปสองหมื่นสองยังว่าโอ้พี่จะสองหมื่นแล้วเด้ครับ หมื่นเก้าเกือบสองหมื่นแล้วเด้ ยังไม่รวมอะไรที่พี่ ใส่เพิ่มไปเลยวะเด้ <laughs> นั่นแหละครับรถจัดสภาพรถจัดทรง มันไม่เหมือนรถ ทำเดิมขายด้วยครับรถจัดทรงก็คือซื้อใหม่หมดเนาะ นี่ นี่คู่ก็เป็นพันครับ นี่ โตสตรงสเตอร์ยุ่งยางขอบล้อเอยเบรก ตรงไหนไม่ดีก็ทำจนมันเห็นจนมันครบจนใช้ได้นะแต่ขาตรงขาตั้งนี่นี่ ก็เบิกใหม่หมดจ้ะไอ้คันนั่นแหละโคตรคัน ที่ว่าคีเลียคีเลียนั่นแหละครับ จัดทรงให้มันดูดีนะจ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออมาให้พี่ให้น้องดูกันไปเด้อเล็กๆน้อยๆไป ชึบ ในบ้านก็ เหลือ เหลือพอสมควรอยู่จ้า ทั้งรถลูกค้าด้วยทั้งรถ FC ด้วยจ้ะ เพราะว่าเปิดบ่ายแล้วก็ได้ทำคือเก่ากับงาน <laughs> งานหน้าบ้าน ก็คงได้ทำค่ำเด้อจ้ะจะเช็คให้จะเช็คให้ รถพี่น้องรถ FC แล้วดูให้จ้าโอเคครับผมวันนี้ก็จะได้ลา อ่าประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนและไว้ใจเด้อครับผม จ้ะใครไม่กล้า โอนไม่กล้าปิดก็ก็ ก็ไม่กล้าแล้วครับอาจจะอดเด้อครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวโกงดอกครับผม ดู นู่นนี่นั่นเอาครับผมผมผมไม่ไม่คิดจะทำไม่ดีครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าชอบก็โอนมาปิดครับผมถ้าจะมาเอาเองก็มาเลยครับ ไม่นี่ไม่ไม่ยากครับไม่ยากประมาณนั้นเด้อครับผม ก็ฝากด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมฝากติดตามด้วยช่างหนุ่มครับ อ่าสวัสดีครับผม อ่าว่าถึงเรื่องการขายก็ที่แจ้งให้ฟังเด้อครับผม ผมไม่มีเก็บปลายทางจ้ะเพราะว่า ผมทุนน้อยอ่าแล้วก็รถบางอย่างมันก็ไม่ได้สูงมากจ้ะ ก็ไม่เคยทำได้ครับแล้วก็กลัวมันหลายๆอย่างจ้ะกลัวลูกค้าไม่รับกลัวนู่นกลัวนี่ อ่าเอาสบายใจก็เป็นขาย ขายสดนี่แหละเด้อครับผม ไม่มีเจตนาที่จะโกงจะอะไรใครครับผม ครับถ้าเชื่อใจถ้าไว้ใจก็ ทักมาแจ้งมาจ้า ช่างหนุ่มครับผม สวัสดีครับ